สวัสดีค่ะ จ้ามื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวอีกคือเก่าเด้อค่ะ มื้อนี้มีแนวมาอ้างจ้า อ้างดีขนาดแม่น้องวุ้นได้ยังก็เอามาอ้าง มาเบิ่งนำกันเลยเนาะค่ะเนาะว่าเป็นอีหยัง สั่งจนลืมจ้าจนเขาตีกลับแล้วส่งมาใหม่ เขาว่าแม่น้องวุ้นให้เบอร์โทรผิดว่าสั่นให้ถูกอยู่แต่ว่าเขาโทรมาผิด ก็เลยหัวตะได้รับจ้ะมาเบิ่งนำกันเลยได้อจ้าว่าเป็นอีหยัง จ้า มาแล้วค่ะ อ้างดีคักเนาะค่ะ กระเป๋าจ้าแม่น้องวุ้นสั่งให้น้องวุ้นนะจ้าว่าจะให้น้องวุ้นใส่ ใส่เงินไปโรงเรียน เพราะว่าน้องวุ้นบ่มีกระเป๋า เป็นกระเป๋าใบน้อยๆจ้ะ นี่ค่ะ ใบละห้าสิบบาทจ้ะ งามบอ สีฟ้า ใบน้อยๆจ้ะใบละห้าสิบบาท ข้างในก็สิเป็นแบบนี้นะคะ มีซิปใส่ มีซิปใส่เงินเหรียญแล้วก็มีช่องใส่บัตรด้วยจ้ะ จ้ะไว้ให้น้องใส่ ไว้ให้น้องใส่ของ ใส่บัตรใส่หยังใส่เงินเหรียญแล้วมันก็ใบน้อยๆจ้ะพกง่ายพร้อมสำหรับเด็กน้อยนักเรียนนะจ๊ะนี่ค่ะ จ้ะ นี่ค่ะ อันนี้สั่งให้น้องวุ้นนะคะ ใบละห้าสิบบาท อ้างดีขนาด จ้า ใบที่สองก็ห้าสิบบาทเท่ากันเด้อค่ะ มาเบิ่งกันเลยจ้า อันนี้แม่ของน้องวุ้นสิใส่เองเด้อจ้าเพราะว่ามันมีช่องใส่บัตรหลายไว้จะใส่บัตรอันนั้นอันนี้เพราะว่าแม่น้องวุ้นบ่มีกระเป๋าแบบนี้เด้อจ้า ใบนี้สวยมากเลยจ้ะ สีแดงค่ะ ใบนี้งามบ่ค่ะ สีแดง ใบเล็กๆพกง่ายจ้ะ มีสองพับ มีสามพับ ใบเล็กๆจ้ะ มีช่องใส่ ใส่ใส่เงินนะคะช่องใส่เงินใบ ใส่เงินใบ ใส่บัตร แล้วก็มีช่องใส่เหรียญด้วย นี่จ้ะ นี่จ้ะ ช่องใส่เหรียญ แม่น้องวุ้นว่ามันถือแม่น้องวุ้นก็เลยสั่งเลยจ้ะ ใบละห้าสิบบาทจ้ะ สีแดงแรงฤทธิ์ แม่น้องวุ้นมักสีแดงเด้อค่ะ เครื่องแม่น้องวุ้นเอฟได้น้ำราคาเขาลดราคาหลักสิบ หลักสิบคือห้าสิบบาทจ้ะตัวนี้ จ้า นี่ค่ะ อีกใบหนึ่งมาเบิ่งกันเลยเนาะค่ะ ใบนี้มันเป็นสะพายได้เด้อค่ะ
ครับผม
ใบนี้ก็สีแดงจ้า
ครับ
มันสิเป็นเซตเดียวกันกับตัวนี้เด้อค่ะ คือสามารถเอาใส่ในนี้ได้แล้วเรามาเบิ่งข้างในกันเลยเนาะค่ะเนาะ
อ๋อใบเสนอราคาใช่ไหมพี่ได้ครับผม
นี่จ้า
ได้ครับพี่
ข้างในกับ มีสายสะพายให้นำเด้อค่ะ
กลางปีครับผม
นี่ค่ะ มีสองคลิป มีสองซิปสองช่องนะคะ
ได้พี่ได้เราก็ปรับตะขอเอาพี่ตะขอเอาก็ปรับหักได้ใช่ใช่ใช่
มีตัวนี้นำค่ะ มีตัวผู้ตัวนี้นำจ้ะ นี่ค่ะ สวยจ้ะแม่น้องวุ้นมาก ใบนี้แปดสิบเก้าบาทเด้อจ้ะ
ของดังนะพี่
แปดสิบเก้าบาท
ก็ จริง ธรรมดามันก็ผมจะดัดตะขอเอาพี่ดัดตะขอแล้วให้มันง้ำเข้ามันก็จะตรง
จ้ะ สวยแม่น้องวุ้นมากค่ะ
ก็ตรงเลยครับ
มีช่องใส่
มันมีการตรงเลยครับ
กระเป๋าใบเล็กใบยาวได้สามารถเอาใบนี้เข้าไปในนี้ได้ด้วยค่ะ
ใช่
ช่องตรงนี้
ไม่ต่ำไม่ต่ำพี่มันก็บังหลังคาพอดีมันก็บังหลังคา
มีหลายช่องจ้ะสามารถใส่หยังได้หลายอย่างเลยจ้ะ จ้ะ มีซิปหลังด้วย
ได้ครับ
มารีวิวกระเป๋าแล้วกันค่ะมือนี่
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมส่งไปให้นะพี่
สั่งของไปเลย ใบนี้สวยจ้ะ
ครับผมครับครับ
พกผ้าไงสายกับสีใส่แบบนี้แหละค่ะ มีสายตัวนี้ใส่ให้ด้วย
มีความหวัง
สำหรับหิวแล้วค่ะนี่ เอาแม่น้องวุ้นคือใส่บ่เป็นเนาะบัดนี้ เดี๋ยวเด้อค่ะเดี๋ยวแม่น้องวุ้นใส่ให้เบิ่งก่อน นี่ค่ะตัวนี้ ใส่แบบนี้ สีแดงสวยแม่น้องวุ้นชอบ มีซิป มีซิปสามซิปจ้ะ นี่ค่ะ แล้วก็มี สายสะพายยาวให้ด้วยนะคะ นี่ค่ะ สายสะพายยาว นี่จ้ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ปรับซ้ายได้ด้วยจ้ะมักสั้นมักยาวปรับได้จ้ะ สะพายข้างค่ะ จ้ะ งามบ่ค่ะ จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งใบที่สี่กันเลยนะจ้ะ จ้าใบที่สี่ หมดแล้วนะคะ ใบนี้ก็แปดสิบเก้าบาทคือกันจ้ะ ใบนี้สีน้ำตาลค่ะ สีน้ำตาล นี่ค่ะ มีสองซิปเหมือนกันจ้ะนี่ เปิดออกข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีสาย สายหิ้วให้คือกันละจ้ะ สวยนะคะสายหิ้วแล้วก็สายสะพายจ้ะ เขาใส่จังใดเนาะตัวนี้เดี๋ยวแม่น้องวุ้นเห็นให้เบิ่งนะจ๊ะ มีช่องใส่บัตรช่องใส่แบงค์แล้วก็ ซิปใส่ใส่เหรียญได้นะจ๊ะ ตัวนี้ก็สิใส่ตรงนี้ละค่ะนี่แม่น้องวุ้นคิดว่า นี่ค่ะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวหูซิปให้เบิ่งนะคะ สวยมากเลยค่ะนี่ค่ะ สีน้ำตาลจ้าใบนี้ ตัวนี้ก็สิใส่ สะพายข้างได้ด้วยค่ะนี่มีสายสะพายข้างด้วย จ้ะ สวยมากเลยจ้ะ จ้ามื้อนี้ก็มีแนวมาอ้างแค่นี้ล่ะค่ะ ได้กระเป๋ามาสั่งไปหลายมือแล้ว จ้ะ สี่ใบค่ะ สีฟ้าของน้องวุ้นค่ะ สีแดงของแม่น้องวุ้น ใส่คู่กันจ้ะเป็นเซต แล้วก็สีน้ำตาลไว้ถ้าเปลี่ยนค่ะเวลาเบื่อสีแดงก็ใส่สีน้ำตาลจ้ะ จ้ามื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าเอาแนวมาอ้างเนาะค่ะเนาะ แนวมาอ้างเพิ่นพี่ๆเพื่อนๆลุงป้าน้าอาเนาะค่ะเนาะ จ้าคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อค่ะ อย่าลืมนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามแล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจช่องน้องวุ้นพากินพาเที่ยวด้วยนะคะอย่าลืมนะคะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะบ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ